คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งาน เอส สองศูนย์ วิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ขั้นตอนแรกหลังจากที่เราชาร์จแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้นำตัวหูฟังออกจากกล่องเคสทั้งสองข้างค่ะ หลังจากนำตัวหูฟังออกมาแล้วนะคะ ให้เปิดบลูทูธที่ตัวอุปกรณ์ค่ะ ชื่อของบลูทูธนะคะ จะขึ้นเป็น เอส สองศูนย์ แบบนี้นะคะ หรือในบางรุ่นจะขึ้นเป็น TWS นะคะ กดที่ชื่ออุปกรณ์ได้เลยค่ะ วิธีเพิ่มเสียงนะคะ หรือว่าเล่นวิดีโอถัดไปนะ จะใช้เป็นข้างซ้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพิ่มเสียงก่อนนะคะ วิธีการเพิ่มเสียงนะคะ ให้แตะเบาๆต่อเนื่องกันสามครั้งนะคะ แบบนี้ ส่วนวิธีการเล่นวิดีโอถัดไปนะคะ จะใช้เป็นข้างซ้ายนะคะ ข้างซ้ายแตะสองครั้งแบบนี้ค่ะ ข้างขวานะคะ จะเป็นการเล่นวิดีโอก่อนหน้านะ แล้วก็เป็นการลดเสียงค่ะ ทำแบบนี้นะคะ วิธีการลดเสียงนะคะ ให้แตะเบาๆสามครั้งต่อเนื่องกันค่ะ หากต้องการเปลี่ยนเป็นวิดีโอก่อนหน้านะคะ หรือว่าเล่นวิดีโอย้อนกลับนะคะ ให้แตะเบาๆสองครั้งค่ะ วิธีการหยุดนะคะ หยุดวิดีโอหรือว่าหยุดเพลงนะคะ โดยใช้หูฟัง แตะหนึ่งครั้งนะคะ ได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ ต้องการให้เล่นต่อนะคะ แตะซ้ำหนึ่งครั้งค่ะ หากต้องการปิดเปิดหูฟังนะคะ หรือว่าต้องการรีเซ็ตหูฟัง ให้แตะบริเวณจุดรับสัมผัสนะคะ ประมาณหกวินาทีค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อเราต้องการเปิดนะคะ ให้ทำเหมือนเดิมค่ะ แตะค้างไว้หกวินาทีนะคะ หลังจากเราแตะแล้วนะคะ หูฟังจะขึ้นเชื่อมต่อโดยอัตโนมัตินะคะ